บขึ้นรถตู้แล้วออกรถ กลับนครสวรรค์ทันที โทรไปเลยครับบอกขึ้นรถเดี๋ยวนี้ ทุกคนรีบกดตะกร้าหน่อย ทุกคนเอาอันนี้ไปคุ้มสุดๆ299ได้2กระปุก2กระปุกกระปุกใหญ่ด้วย กระปุกละ280กรัม ป่าทุกคนอุดหนุนหน่อย แอดมินโทรหาน้องเลยโดยตรงบอกให้รีบขึ้นรถเดี๋ยวนี้ไม่อยู่ไม่คุยไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นนะ ไม่รู้ว่าเหมยกลับนานแล้วงงมาก ทุกคนขอคนละหนึ่งออเดอร์นะครับขอบคุณนะครับคนละหนึ่งออเดอร์ ลงแล้วเราให้รีบกลับด้วยไม่ใช่ลงแล้วแล้วยังไม่กลับเดี๋ยวถึงดึก ลงแล้วอย่างเดียวไม่ได้ต้องรีบกลับด้วย ขอบคุณนะครับน้ำพริกหนังไก่กรอบ2กระปุก มาในราคาโหดมาก299เหลือกระปุกแล้วไม่ถึง150ถูกเกินถูกแบบสปอยมาก เอาไปเร็วๆ 4,200 คนดู มีใครอยากได้กลุ่มปิดคอนเสิร์ตน้องไหม ถ้าอยากได้กลุ่มปิดออนไลน์คอนเสิร์ตน้อง ไปกดอันนี้ครับ499กดได้เลยนะครับแล้วชำระ ซื้อตอนนี้499ได้ของแถมคือน้ำพริก1กระปุก ตามในภาพเลย ส่งไปให้พร้อมรหัสเข้ากลุ่มปิด เชิญเลยครับกดได้เลยนะครับ พร้อมรหัสเข้ากลุ่มปิดครับ เข้าไปรอในกลุ่มปิดเลยตอนซ้อมก็ได้ดู วันคอนเสิร์ตนี้ถ่ายทอดอย่างดี close up ได้ดูตลอด3ชั่วโมง และยังไม่ลบทิ้งด้วยเอาเก็บไว้ ให้ดูได้ซ้ำๆอีก1อาทิตย์ คุ้มสุดคุ้ม อ่ะใครจะรับกลุ่มปิดกดอันนี้เลยที่ปักหมุดครับ โอนเงินกดได้เลยนะครับปลายทางก็ได้ชำระเลยก็ได้ ยังงงเลยทำไมไลฟ์3ชั่วโมง ธรรมดาเรารับไลฟ์ชั่วโมงกว่าเดี๋ยวต้องคุยใหม่น้องขึ้นไลฟ์ตั้งแต่กี่โมงอะ ขึ้นไลฟ์ตั้งแต่กี่โมง โอเคเดี๋ยวจะต้องคุยกันใหม่1 ทุ่มถึง4 ทุ่มเป็นไปไม่ได้ เราแค่1 ทุ่มถึง โอเคโอเค2 ทุ่มใช่ไหม โอ้ยาวไปถ้ารับจ้างข้างนอกไม่ยาวขนาดนี้ ทุกคนกดตะกร้าหน่อยยาวไปผมยังงงอยู่อะที่ทำไมไม่ลงสักที ทุกคนกดตะกร้าให้นิดนึงนะครับอันนี้ถ้าใครอยากได้กลุ่มปิดเชิญครับ อุดหนุนน้องหน่อยอันนี้น้องได้เต็มๆ <coughs> เอาไปจ่ายลิขสิทธิ์เพลง ทุกคนกลุ่มปิดแล้ว ทุกคนกลุ่มปิด ธรรมดาไลฟ์ของเรา1 ชั่วโมงแถมได้ไม่เกิน15 นาทีเต็มแม็กเลยก็คือชั่วโมงครึ่ง แต่ราคาจะต้องแพงขึ้น <coughs> ไม่เป็นไรเที่ยวหน้าจะควบคุมใหม่ ให้กลับไปกับ แอดมินน้องขึ้นรถหรือยังครับน้องขึ้นรถหรือยัง ทุกคนกดตะกร้าให้หน่อยเร็วครับ โอเควันนี้ใช้ไป2 ชั่วโมงครึ่ง นางน่าจะอึดอัดแต่ยิ้มสู้ อ่ะ ใครอยากได้กลุ่มปิดและมีของแถมเชิญนะครับให้กดอันนี้ กดแล้วชำระเลย499ได้กลุ่มปิดใกล้ชิดน้องทั้งสองคนตลอดเวลา เราไม่ได้ถ่ายเฉพาะคอนเสิร์ตนะ เราจะให้ทุกคนได้ใกล้ชิดน้องได้ดู วิถีชีวิตของน้องช่วงซ้อมด้วย <coughs> อยู่ในกลุ่มปิด ทุกคนอุดหนุนหน่อยนะครับ <coughs> กลุ่มปิดแล้วทุกคนผมขออนุญาตไปเอาน้ำหน่อยนะทุกคน ทุกคนไปซื้อกลุ่มปิดให้น้องหน่อย499ได้ของแถมด้วย ทุกคนซื้อปั๊บเนี่ยไม่ต้องสนใจอะไรเดี๋ยวจะส่ง รหัสเข้ากลุ่มปิดไปกับสินค้าที่แถม เอาทุกคนเร็ว กดสิกดไม่กดเลยเหรอ ใครอยากได้กลุ่มปิดอันนี้เลยนะครับ499โอนให้ด้วยนะครับ โอนให้ด้วยเดี๋ยวผมไปเอาน้ำนะโอนนะ คนดู 3,800 คน